ฮะอะ
ไป
ไปไปไป
เก็บ
เฮ้ย เมื่อกี้แค่ยืนเฉยๆทำไม หลอดความหิวมันไอ้นั่นแล้วอ่ะ
ตากับรถ
ยืนเฉยๆลดไวยังอ่ะ
จ้า เพราะฉะนั้นอย่าวิ่งเลยดีกว่านะเดิน รถอีกแล้ว ไปยัง
เขาว่า เราต้องขอโกงเล็กน้อยแล้วเปิด God Mode ดีกว่า God Mode ดีกว่า ปะ
นี้
ถ้าเกิดมันจะมันเหมือนมันไม่ใช่ easy นะมันอาจจะเป็น hard อะไรเงี้ยมั้ง เนาะ
hard เลย
ไม่รู้ดิ ไอโหมด ไอ้นั่นน่ะ
ผมว่า hard เลย
เออมันเห็นว่าตกอยู่ที่สูงแค่นิดเดียวลดไปตั้ง2หลอดครึ่งอ่ะ
คืบเลย
เออ ความหิวแค่ยืนเฉยๆไปเช็คอะไรนิดๆหน่อยๆก็ เหลือแค่ครึ่งเหลือแค่ครึ่งนิดเดียวเอง
รถ
อันนี้เราตกที่สูงเราจะไม่เป็นไรละ
ดังตัก
ค่าแก้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแม็กขอจับตัวนี้ด้วยนึง
ฮะ
ขอจับตัวนี้แป๊บนึง
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อตัวไข่ๆเนี่ยนะ จะเอาไปทำไมอ่ะ
หน้า
มัน
อนาคตมีท่าแผ่นดินไหวนะครับ
ถ้า Earthquake เหรอ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตายหาไม่จับแล้ว
ข้าเคยเห็นคนเอามาอยู่
เราไม่มีเวลน้อยๆแล้วอะนอกจากกระดอนเนี่ย
อืม เดี๋ยวนะ หาโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกอันหนึ่งก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเวลกันแล้วกันนะ
ฮะ
หาโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกที่หนึ่งก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเวลกัน เอาป่ะ
เฮ้ยนายของนะ
ฮะ
อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนะแกเราจะเจอข้างทาง
ได้อะไรอ่ะ
เนี่ยได้บอลเนี่ย
ได้บอล อันนั้นบอลอะไรอ่ะเลิฟบอลนะไม่ใช่
ฮิวบอล
อ๋อฮิวบอลป่ะ
มันจะเป็นเจอข้างทางเนี่ย
ก็เจ๋งดีเนาะ
ฮะ
อัปเดตใหม่เยอะแยะเลยค่า เมื่อก่อนโอ้โหมันสูงยังไง
เออทำไมมันสูงจังวะที่3บล็อกแน่วะเนี่ย
เออมันสูงมัน 4 บล็อกเลยนะ ช่างเขาช่างเขา
เฮ้ยแม็ก
ไปเข้าไป ฮะ
นี่เรากลับมาทางโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ย
อะ what the งั้นเลี้ยวซ้ายหักซ้ายเต็มกำลังเลยครับ ตรง
รู้ทำไมเราถึงรู้
คา waypoint ไว้ด้วยอะไรประเด็นอะ ไปเรา ตรงทางนี้เรื่อยๆนะไม่ต้องเลี้ยวแล้ว มาตรงไปเรื่อยๆเลย
เมื่อกี้แม่งวนกลับทางจำได้
เออก็มาอยู่ดีมันเดินวนกลับทาง
ดิ่ง
เออ พอก๊อตหมดปุ๊บนี่วิ่งวิ่งเท่าไหร่อาหารก็ไม่ลด
อะไรอะไรก็ดีขึ้นนะ
เออเห็นว่า อาหารก็ไม่ลด
เนี่ยแม็กเราตีตัวไข่ไม่ได้แม็ก
เข้าทะเลทรายเปล่า
เข้าดิ
ว่าป่ะเข้าทะเลทรายกันเผื่อ
เธอเจอไฟก้อนนะ
เอ้ยไฟก้อน มีโปเกมอนมาใหม่เยอะเลยแล้วข้าไม่ได้ศึกษาข้อมูลด้วย
ไก่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ตัวนี้นะก็โหดนะอนาคต กีโบน
อืมไม่เท่ไม่เอา เก่งไม่เก่งไม่รู้เท่ไว้ก่อน
เฮ้ยตรงนั้นเป็นลาวาว่ะ ลาวาไว้ไหม
ใช่เหรอ อืม เฮ้ย อุ่นจัง <laughs> ไอจุ่มในลาวาเล่น
ไอ้แม็กลงไปทำไม
มีอย่ารีบดีรอด้วย
เดี๋ยวที่เททรายก็มีน้ำหิมะนะผมไม่รู้
มีรอด้วย
แม็ก
รออ่ะ
เดี๋ยวนี้ที่เททรายมีหิมะเลย
<laughs> มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ
บัก
ไม่ได้บั๊กอาจจะเป็นแบบไบโอม
เป็นหิมะลอยได้ปะ เฮ้ยแม็กไปทางนี้มั้งดิ
ฮะ จะตรงข้ามทะเล ทะเลเลยปะล่ะ
โอ้ แม็ก
ฮะ ข้ามทะเลเปล่า
ไม่มีตัวขี่ไม่มีตัวขี่
เอาป่ะ หมีก็มีกิลดอนไงขี่ในน้ำได้ไม่ใช่เหรอ
เรือล้อมันได้แค่นั้นพออยู่ในน้ำมันจะช้า
ก็ช้าก็ไม่เป็นไร
ดูนะ
ก็เร็วนี่หมี ปะ ขี่ข้ามน้ำอะไรไม่เป็นไรหรอก ถึง
มึงแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยแม็ก้
เฮ ยเฮ้ยขอจับนี่ก่อนนะจับนี่ก่อน เฮ้ยนี่มันนี่มันนี่มัน
ตัวอะไรครับ
บาสบาสโชย
อ๋อเต่า
เฮ้ยขอจับขอจับ เอาเพื่อสู้เพื่อสู้ดีกว่า โอเค
หมอดคน
ลิฟต์ทอร์นาโด
นะเป็นส่วนในบ้านเราแหลกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ แอร์สแลช
อะ
จับ ใช้โปเกบอลจับ จึ๊บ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 
จำได้โคตรโหด
ติดไหมติดไหม
เฮ้ยแม็กแม็ก
ฮะ
มันเจอหินสายฟ้ามึงเดี๋ยวกูก่อน
ไปขุดเหรอ จับ
ติดได้
ปุ๊บปุ๊บ ครั้งแรกไม่ติดอ่ะโอ้ครั้งที่สองก็ไม่ติด ครั้งที่สามไม่ติดนี่ต้องตีอีกรอบแล้ว
ไอ้เรือมันเป็นหลอดสีแดงไหม
อะไรอ่ะ
เป็นเรือเป็นหลอดสีแดง
ไม่ติดอ่ะ ข้ากลัวตีมันตายอ่ะ โอเคสีแดงแล้ว ข้ากลัวตีมันตายไง มันรู้สึกว่า ข้าหายากเหลือเกิน ไม่ติดเปลี่ยนบอลแล้วกันใช้ เฮฟวี่บอลไหม ใช้แล้วก็ดูแล้วกัน ข้าไม่รู้ข้อมูลบอลนะเนี่ยมันยังไงอะไรยังไงในการผ้าไหมหรืออะไรไม่รู้
ได้ Thunderstone นะ
ซาฟารีบอลบ้างนี่
เฮ้ยแม็ก
ฮะ
เราขี่แกดอเมื่อกี้แล้วเราลงน้ำใช่ไหม
เฮ้ยได้แล้วหมี
เราได้ night vision มาเว้ย
อ่ะ อ่ะเออใช่ใช่มันจะเป็น night vision เธอกี่ ถ้าเกิดขี่กีฬาดอสอะ
เฮ้ย เฮ้ยคาบิคอนโอ้คาบิคอน คาบิคอน
ทำไมอ่ะ
คาบิคอนของกู X X คาบิคอน X
คาเบก็มันทำไมอ่ะหมี
โหดไง เอ้าขึ้นมาแป้งตกมา อ่ะไอ้แม็ก
เอ้า กะจะจับ ตีตายเฉย เฮ้ยตีคาเบก็ในแอปเปิลด้วยหมี โทษโทษโทษ
จะตีคาบิคอนและแอปเปิล
อืม มันขี่เต่าได้ไหมเนี่ยโอ้ติด หมีไปไหนอ่ะ เฮ้ยเต่าขี่ได้ ขี่ลงน้ำ
ลงน้ำได้
ขี่ลงน้ำก็ได้ night vision เหมือนกัน ใช่ใช่ปะ ขี่เต่า <laughs> โหดจัง หมี จะไปไหนต่อ เขาว่าตรงตรงไปเรื่อยๆเลยไหม เฮ้ยทำไมเต่ามันเร็วจังอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดฝนแป๊บ เคหมีปิดฝนละ หมีทำอะไรอะ หมีดีดมากฮัลโหล
ได้ยิน
จะไปไหนต่อหมี
ตรงยาว เราเจอฉลามมันไม่จับนะ
แต่เต่ากับหมีมันเต่ากับกิลดอนกิลดอนก็ไวกว่าอยู่ดีอะเนาะ
เราเจอฉลามมันไม่จับนะ
อ่าฮะ
ตามเลยร้อนมาก
เราจะไปหา พื้นที่ใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมพื้นที่มันอย่างนี้วะ
อะไรอ่ะ
ดูดิ ไม่ตัดแบบ
เฮ้ยหมีหมีอย่ามานึง สึกอยู่ห่างจากหมีเยอะเกินไป คือข้าเริ่มกระตุกกระตุกแล้ว ตรงยาวเลย
ขี่ใต้น้ำไหมแม็ก
ไม่เอาอ่ะ ขี่ใต้น้ำมันมองไม่เห็นนะ มีลอกก่อน
มีช้า
เออ
ชอบท่าเกรดอนเลื้อยมากเลย
เต่าเต่านี่เด้งขึ้นเด้งลง
เกรดอนแม่งเลื้อย
โอ้โห เต่านี่เท่
เป็นฉลามเนี่ย
ข้าอยากจับเต่ามานานแล้วน่ะแต่มันหาไม่เจอ
เจอฉลามเนี่ย มันจับร่างแรกเลย
ก็หาร่างแรงไม่เจอ ใต้เท้าเรามีหินน้ำเต็มเลย
เร็วดิเพื่อนเร็ว อะ
ใต้เท้ามีหินน้ำเต็มเลย
เราไม่เอาแล้วเรามีแล้ว
เนาะ ไม่ต้องการหรอกนะ
เฮ้ยแม็กเจอก่อนด้วยแม็ก
ฮะเอ้ยนั่นโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่าน่ะ
ก่อนเออ
เสียงแดงเสียงแดงอ่ะ เฮ้ยใช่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  โหแล้วมัน
สองที่เลย
แล้วเท่มากหมี
สองที่ติด โอ้โห
โปเกมอนเซ็นเตอร์อย่างเท่
เอารอเหนียวเลย เฮ้ยแม็กมีสองที่ติดว่ะ
อือฮึ จะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้หมี
มา
มีอยู่ไหนอะ
หลังเจ้า
ทุบกระจกเข้าเลยดีกว่า โอ๊ยโอ๊ย
ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นนะ
ติดติดแป๊บหนึ่งขุดก่อน โอเคเข้า
จริงๆทางเข้าอยู่ฝั่งนี้นะแม็ก
ไม่สนใจ เราทางตรงกันที่หนึ่ง
เพื่อแม็กเนี่ย เข้าง่ายเลย
ทางตรงกันที่หนึ่งฮะ ปรับเป็น15 normal ดีกว่า ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อ๋อเทส
เกสแหละ อ๋อ
เฮ้ยน้ำ
เราแม่งโคตรอับสว่าง ก็อย่างเงี้ยแหละ
แล้ว แล้วน้ำแบ่งชนชั้นกันฮะ อย่างเฟี้ยว
ชั้นกลาง มีอีกที่หนึ่งหรอไหม
ไปเสาะแสวงหาดูดิฮะ เออหมีข้าไปศึกษามามันเห็นว่าเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ เวอร์ชั่นใหม่หรือมันมีตั้งนานแล้วมั้ง ถ้าเกิดเจอโปเกมอนในตำนานมันจะขึ้นบอกอะ มันจะขึ้นบอกว่า Legendary Spawn อะไรไม่รู้อะ
เครื่อง มันขุดได้ป่าวะ อะ
ขุดแล้วมันจะได้แผ่นเหล็กๆนะ มันจะได้แผ่นเหล็ก
ได้เนี่ย
แผ่นอลูมิเนียม
พันเหล็กกับ อะไรรู้วะ
แผ่นอลูมิเนียม
ว่าใครมันมีอากาศอะไรรู้วะ
กับ
เฮ้ยตัวอะไรอะแม็ก
เฮ้ยหมีหมีหมีเรามองไปในน้ำดิ เห็นปะ
คืออะไรอะ
มันมีช่องอากาศ
ใช่หรอ
เออ
เออช่องอากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบล่วง
เฮ้ยบ้า
ไปเถอะ
เป็นที่พักนี่ไงวะเนี่ย
ไม่รู้น้ำมันแบ่งชนชั้นกัน
น้ำกากน้ำเค็มเนี่ย
ป้าเดี๋ยวเราเวลแถวๆนี้สัก แป๊บนึงก่อนไหมหรือว่าจะไปต่อเลย
ไปต่อปะล่ะ
แป๊บนึงขอเวล ไอตัวเต่าให้มัน50ก่อนแล้วกันนะ
โหนานนะ
ไม่แถวๆนี้แหละ เดินไปเวลไปชิวๆ
กินรวย อ้าวกินรวยเลยมึง
เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าสายฟ้ามันใส่กับเต่าได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
ใส่ได้ก็แย่แล้ว
คิงรวย
เฮ้ย skill ทับได้ตูด user of using some of it copy server add user ทำอะไรได้
เฮ้ยเรา เจอคิงรวยว่ะ เฮ้ยคิงรวย
ช่างมัน
แม็กเราเจอคิงรวยไป
เจออะไรอ่ะ
คิงรวย
คิงเลอร์ หาตัวเวลในป่านี้กันเปล่า โอ้มันธาตุพืชค่าธาตุน้ำแพ้ เออ
มาก็แย่
แต่ใช้ skill ตีทีเดียวตาย โอ้ already in metal เครียดเครียด
ไม่หรอกไฟ แบกได้ทำไม
อืม
แบกได้ทำไม
ยังไงดีฮะ
ดักมันเช้า
ดักกันเชา ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ผิดที่ผิดที่ ดักมันเช้า
เดี๋ยวค่อยทีพีหากันแล้วกันนะ
ถามว่าในป่า
สำรวจในป่านี้ดูมันมีอะไรบ้าง
ดักมันเช้า
อยากเล่น
เฮ้ยแม่ก็เจอตัวเหมือนเจ้าด้วยว่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ไหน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 
ตัวกล้วย
อะ Tackle ดิ อู้ Tackle ก็แรงนี่ Bubble ใส่อะ
เวล40มันเวล25เลย
โอ้ Bubble ไม่เข้า
บับเบิ้ล
ถ้าน้ำไม่เข้าเลย
ไอ้ฮอนปะวะ ในฮอนใช่ไหมบับเบิ้ล
มัน จับมาจิคาร์ฟดีไหมเดี๋ยวค่อยจับดีกว่า ไม่เอามาจิคาร์ฟไม่เอามีเต่าแล้วไม่ต้องการมาจิคาร์ฟ
ตัวแล้วไม่ติดครับ
ก็คอยคิงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนอน
มันกระตุกกระตุกยังไม่รู้นะ
ลื่น
มันโหลด map เยอะอะใน jungle มันโหลดต้นไม้เยอะ
มันลื่น
โอ้
มันลื่น
อะไรนะ
มันลื่น
มีลื่น
โอ้ดิโอ้ดิ
มีลื่นเหรอ
ครับลื่นมาก
ก็ค่าอัดคลิปไงประเด็น โอ้ยตีตัวเดียวได้ยัง
แบบนี้
seed Cocoa Bean แล้วก็แอปเปิล
กูพวกบินตัวอะไรวะ ตีตัวอะไรได้
ตีไอโทเปียสอะไอตัวที่ข้ามีอะ
ดับเบิลเช้าเนี่ย
เป็นไรกับดาวกระเช้าวะเนี่ยหมี
กำลังตด แม่กูเจอตัวแบบมึงเดียวอะ
เออข้าก็เจอมาแล้ว
เกลื่อนเมือง เลยจริงๆตัวนี้ นักร่างสองเดียวอะ
เจอโกดักด้วย
ดักร่างสอง
ไปโกดักหน่อยดีกว่า
จับกูดัก โอ้โหเวล41
โกดักเวล44จับดีไหม
เราไม่จับหรอก
มันมีท่าควาเจ็ตด้วย
ดักมันเช้า
อือฮึ
ในป่านี่ตัวเวลเออ ตัวอะไร อับปีจันไรมาก
ตัวข้าก็ยังดีกว่าอยู่ดีอะ โกดักเทพตัวข้าไม่ติด เอ้ย Iron Defense ไม่ได้เลยแทน Tackle ดีกว่า
ตัวอะไร
ตัวนั่นแหละไอเต่าแหละ ได้ท่าใหม่มา ท่าพลังป้องกันเกาะเหล็ก Iron Defense พลังป้องกันเหล็ก กายาเหล็ก อะไรเงี้ย
ไม่ใช่
อือฮึ
แล้วค่อยที่วิ่งหากันจ้ะ
ใช่ใช่ ขี่มังกรหามโปเกมอน
นี่ไง เฮ้ยแมวเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้ว
ใช่เหรอเออโอเคเห็นแล้วใน map
เจอเกลื่อน
เดี๋ยว บินไปหาก่อน ที่นี่หรือเปล่าในป่าใช่ไหมหมีที่มี
ครับในป่า
ลาวางข้างใช่ไหม
เออใช่ เอ้ใช่ป่าวะ
เฮ้ยหมี
ฮะ
เจอไซดัก เวล6
คืออะไร
เป็ดสีเหลืองอะ
โอ้ทำไมที่นี่แม่งโปเกมอนเซ็นเตอร์เกลื่อนเมืองจริงเลย
เขาเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกที่หนึ่งอะใน jungle
แล้วอ่ะ
แต่มันไม่ใช่ที่เดียวกับหมีอะ
แล้วอ่ะมัน
เออ ไฟกับโกดักอีกรอบนึงดีกว่า
เดินเกลื่อนเมืองนี้เดินรู้สึก
ท่าของตัวข้าที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นท่าสคูเบสว่าสคูเบส ไม่ได้อ่านชื่อ จำถูกว่าไม่รู้ โดนเวล19ท้าไฟ อือตายซะ คิดผิดแล้วนี่มันท้าไฟเรา หมียังอยู่ในป่าใช่ไหม
อ่า เอ้ยไม่อยู่แล้ว อยู่นอกป่ามันหน่อย
เอา นี่ข้ายังเดินเล่นอยู่ใน jungle อยู่เลยเนี่ย เดินไปกระตุกไป
โปเกมอนเซ็นเตอร์แต่โปเกมอนเซ็นเตอร์
เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้ว
ไม่เจออีก
ตายแล้ว
โอ้ เดือนที่มันจริงๆ
ไปหาหมีดีกว่าไปเดินทางต่อดีกว่าหมีป่ะ
ทำไง อ๋อเขาโปเกมอนเซ็นเตอร์มึง เออ
หมี ทางเข้าอยู่ตรงนี้
ทางนี้
โหทางเข้ามียังเยอะแยะทุบออกก็ได้ทุบกระจกออก
โอ้แม็กคงความสามารถคงความสภาพเป็นเราอันนี้แม็ก
<laughs>
อีกแล้ว
ป่ะออกจากป่ากัน
แม็กดูนะมีขี้ก่อน
เพื่อ
หนึ่ง
เราเดินตรงตรงตกไปเรื่อยๆเลยกลับป่ะ
เอาไปก็ไม่ได้ใช้ เฮ้ยโปเกมอนนี้ของ
นกมันบินมาถึงขนาดนี้เลย
เราขี่ไม่ได้แม็กในป่า
งั้นเดี๋ยวข้าไปรอ
แม็กเขาไม่ไปนึงได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวข้า เดี๋ยวค่อยทีพีหาข้าก็ได้ เดี๋ยวข้าบินออกจากป่า jungle กันรู้สึกอยู่นานละ มันแหลกแหละประเด็นอะมันกระตุกกระตุกอะ มันโหลดอะไรเยอะแยะไม่รู้ คอมพิวเตอร์ทำงานหนัก อืม <coughs> แต่ขี้อุ้ยป่ามันใหญ่ยังเลย
นอนนิ่ง อ๋อครับผม
หมี
มา
เจอกับโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้ว
อีกแล้ว
อ่ะฮะ
บางทีก็เจอบ่อย
มันป่ามันใหญ่ยังเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้
แม็ก
ฮะ
มาหาเราแป๊บนึงได้ไหม
ไปไหนอีกอะ
พี่มาหน่อยดิ
ทีพีมานี่อุตส่าห์บินมาตั้งไกลแล้วหมีแล้วต้องบินใหม่
ไม่เราเจอตัวอะไรไม่รู้เว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง set home ก่อน
เร็ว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  เจอยัง
มาแล้ว โอ้ มันก็ตัว ทั่วๆไปแหละหมี
ได้เหรอ
เออ